มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้นะคะ กรมอุตุเตือนฝนถล่ม สามสิบสาม จังหวัด ภาคตะวันออกภาคใต้ตกหนักร้อยละสามสิบของพื้นที่ เผยกรุงเทพ บ่ายถึงค่ำนี้เตรียมรับมือค่ะ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน ได้พัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย ทำให้ประเทศไทยนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ และมีคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบน จะมีกำลังอ่อนลงนะคะ ขณะที่ฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงของฤดูฝน การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีน้อยลงค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และก็ตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี และก็สมุทรสงครามค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ